เนื้อปลา เนื้อปลาตอนใหญ่เบิ่ง อืมพี่น้องคะ สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ตุ๊กสิพามากินข้าวกับไตปลาคั่วสุกค่ะพี่น้องค่ะเป็นไตปลาจากครัวไทยๆด้วยค่ะพี่น้อง ใช้เนื้อปลาซาบะค่ะ เนื้อปลาชิ้นโตโตคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะได้แหนมมาแกล้มแล้วก็ อันไข่ต้มแก่เผ็ดค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เครื่องแกงเขาถึงพริกถึงขิงไงค่ะพี่น้องค่ะจัดจ้านมาก มาค่ะกินข้าวแซ่บๆนำกันด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ยุ้มข้าวนำกันค่ะ ผักมื้อนี้ก็มีหยังยอดอันใบม่วงหิมพานต์ค่ะพี่น้องค่ะผักชีล้อมมะเขือมะระค่ะพี่น้อง อันยอดม่วงหิมพานต์กินเทื่อแรกด้วยค่ะพี่น้องค่ะแจ่วเทื่อแรก เผ็ดจัดจ้าน อันนี้ที่ตุ๊กเลยมากเป็นรสเผ็ด เป็นรสจัดจ้านค่ะพี่น้องคะ อืม แซ่บ แบบ อืม ปรุงแบบกลมๆมากเลยค่ะ แต่รสเผ็ดยัง ยังคงเอกลักษณ์ไว้อยู่ อืม พี่น้องคะ ผักชีล้อม เอาผักหลายๆมาแจ่วแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ผักหลายอย่างฮะ <laughs> สิกินถั่วบ่ ไข่ต้ม เนื้อปลา เนื้อปลาตอนใหญ่เบิ่งนี่ อืมพี่น้องคะ ที่ตุกเทศลงนี่ ถุงปริมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเด้อพี่น้อง บ่ได้เทให้เบิ่ง กำละสิบบาท ใบมะม่วงหิมพานต์ อืมแซ่บพี่น้อง เคยกินเจ้าอื่นตามตลาดทั่วไปนี่แหละค่ะพี่น้องคะบ่ปานใด อันนี้โดนใจทุกเลยค่ะพี่น้องคะแนะนำ แนะนำดีเลยแซ่บ อืม โอ้ยตักข้าวมาหน่อยพด อืม อืม อร่อย อืม ได้ปลาใต้ แหนมอีสานพี่น้อง เขาก็เกี่ยวกัน อืม อืม หยอดงามๆ ใบม่วงหิมพานต์ แจ่วกระแสบตัวละพี่น้อง เทื่อแรกแสบเสย บักเขือกับบักเขือหลายหลายพันมื้อนี้ อืม เผ็ดแซ่บ มะเขือซื้อมาโดนหรอเม็ดเริ่มดำแล้วค่ะพี่น้องคะ เห็นมันงามนะ มันงามฝากซื้อไว้แต่ไม่ได้กินเทื่อ เม็ดดำเบิด อืม หมดเอาเลยใบ จะมีความฝาด อ่ะ ฝาดแบบติดสมแน่น้อยๆตัว แบบหมูหิมพานต์ อืม อืม เนื้อปลาเลยนี่พี่น้อง ขึ้นกับผักอีหยังกระแสบค่ะพี่น้องคะอืมตุกว่า ไม่ตุกเอาผักมาหลายแบบอยู่เลย แกงไตปลาบ่จะเป็นต้องกินกับสตอไตพี่น้อง ผักอีหยังกระแสบว่าจะเก็บผักกระถิน ฟังผลมาแจวไหม แต่ว่าผักมันเต็มเต็มแหละตุกเลยไปเก็บ อืม แซ่บหลายแซ่บแฮง อืม ข้าวเบิด ข้าวเบิด พ่อเดี๋ยวพี่น้องข้าวเบิด อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตุ๊กกับพาพี่น้องมากินข้าวกับไตปลาคั่วสุกจากครัวไทยๆค่ะพี่น้องคะเผ็ดจัดจ้านเนื้อปลาชาบะเนื้อปลาซาบะชิ้นโตๆค่ะพี่น้องคะ ผักแกมหลากหลายเข้ากัน เข้ากันทุกผักค่ะพี่น้องคะอืม กินผักได้กระแซบมันจะไม่ต้องตกเป็นสตอเนาะ เอาละค่ะลิ้นรั่วแล้วค่ะเพชร เอาละค่ะพี่น้องคะถามไผมักเมนูนี้มักคลิปนี้ตุกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการให้คลิปให้ตุ๊กน้ำด้าค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ